เจ็บหัวเข่ามาก เวลาเต้นไม่รู้ว่าแก่แล้วหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่เลยไม่
ไม่ เดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่
แนะนำ3ท่าใช้ bodyweight หมดเลย
เอาไม่นั่งล่ะเอาไม่นั่งล่ะ
แล้วแบบ
ตอนเนี้ยเหมือนตะคริวกำลังวิ่ง
อันนี้คืออันนี้สำหรับง่ายๆ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเราสองคนนะคะ ในรายการ
ฟิตค่ะ
แคทค่ะ
เนยค่ะ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ทำ activity ที่สนุกๆกันนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะแคทและเนยก็อยู่กันที่ฟิตเนสที่เดิมใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะช่วงนี้เต้นบ่อย
มากอย่าเรียกว่าบ่อยธรรมดาคือตอนนี้มาทุกวันแหละ
ใช่ เนยมีอาการแบบพี่ไหมคือพี่อ่ะเจ็บหัวเข่ามาก เวลาเต้นไม่รู้ว่าแก่แล้วหรือเปล่า
ไม่ยังไม่
แก่แล้วปะ ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เลยไม่
เดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
ไม่
ทำไมมันเลิกลักจังวะ
เราอะมีความเป็นผู้นำหัวหน้าวงเราไม่ได้เรียกแก่
อ่ะ ไม่ได้เรียกแก่
ไม่ได้เรียกแก่
เรียกโตเป็นสาว
ภูมิฐานนิดหน่อยภูมิฐานนิดหน่อย
คุมถัง เดี๋ยวนะ
เอาเลย ไม่รู้ว่าเป็นอาการเดียวกันไหมอะอย่างเนยอย่างเงี้ยเวลาเดินขึ้นบันไดอะมันจะมีอาการเจ็บจี๊ด
ค่ะ เจ็บจี๊ด
มันจะเดินขึ้นไม่ได้มันจะเดินแบบสวยๆไม่ได้แบบเดินหนีไม่ได้จริงมันเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บจริงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องเรียกพี่อาร์ตมาบริหารเข่ากันสักหน่อย
เจ็บ บริหารเข่ามันจะดีขึ้นใช่ไหม
ดีไหม ใช่มันจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนอ่ะขอเชิญพี่อาร์ตเลยดีกว่าค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อาร์ต พี่อาร์ตช่วงนี้เต้นหนักกันมาก
ใช่
รู้สึกว่าเข่าข้อคือเสื่อมไปหมดแล้วไม่รู้ว่าแก่หรือเปล่าเกี่ยวปะ
ไม่ขนาดนั้นเวลาใช้เยอะแล้วก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บแนะนำ3ท่าใช้ bodyweight หมดเลย
ค่ะ
ในการบริหารกล้ามเนื้อรอบหัวเข่ากล้ามเนื้อรอบหัวเข่าแข็งแรงเราก็จะสามารถเต้นได้ดีขึ้นอาการบาดเจ็บก็จะลดลง
ค่ะ โอเคจะมีท่าอะไรบ้างไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ และสำหรับท่าแรกนะคะมีชื่อว่าท่าอะไรคะพี่อาร์ต
Single stand
Single stand นั่นเอง
คือยืนขาเดียว
Single stand ยืนขาเดียว
ยืนขาเดียว
พี่จะให้ warm ก่อนเหมือนคล้ายๆท่า squat แต่เราเริ่มจากท่านั่งสัก5ครั้ง เราจะนั่งค่อนข้างหมิ่นนิดนึง อันนี้ warm นะ5ครั้งปกติ1 ตอนนี้ เราบอกแล้วเราใช้ขาเดียวเนาะ
ค่ะ
ก็คือเราจะปรับขามาไว้ตรงกลาง
ค่ะ
นะครับขาข้างหนึ่งยกขึ้นขอพ้นพื้นเป็นหลัก พับตัวมาข้างหน้านิดนึง
ค่ะ
แล้วก็เก่งหน้าท้องหายใจออกยืนขึ้นเลย
หนึ่ง
หนึ่ง ตอนจังหวะลงนะครับน้องแคทพยายามฝืนให้ได้มากสุดค่อยๆลงให้ smooth
ที่กังวลอยู่ตอนนี้คือหนูจะรอดไหมคะท่านี้ ดูแบบแอบ balance ยากนิดนึง
ได้มันมีสำหรับคนที่ ยืนขาเดียวเต็มๆเลยไม่ได้ก็มีแต่
ยืนขาเดียวเต็มๆไม่ได้ก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่จะเป็นท่าเดียวกัน
เหมือนแบบเกร็งช่วงต้นขาด้วยป่ะคะพี่อาร์ต
ใช่ครับถ้าเรายิ่งเหยียดขาแล้วกระดกไปท้ายนะครับเราก็จะได้กล้ามเนื้อต้นขาอีกข้างนึงเป็นในตัวซึ่งก็จะยากกว่า
มันจะได้ด้วยไหมคะ ก็คือเล่นท่าเดียวได้ทั้งสองแบบเลยเข่ากับต้นขาด้วยอ่ะ
จริงๆต้นขากล้ามเนื้อต้นขาครับ
ครบแล้วเหรอ
ช่วยเพราะตรงหัวเข่ามันก็มีกล้ามเนื้อ
ครบแล้วเหรอ
ยังไม่ครบแต่อยากให้เนยลองเล่นบ้าง
ไม่ใช่นะ อ่ะเราต้อง warm ก่อนใช่ไหมคะ
ใช
วอร์ม่ก่อน
เราต้อง warm
นั่งไปเลยแล้วก็
กลัวแบบกลัวหงายเลย
อ่า
อ๋อ
นั่นแหละ
ตอนนี้ของเนยจะเป็นข้างเดียวเหมือนกัน
อันเดียว
ขอบขาซ้ายเนาะขาอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ
วางไว้ที่พื้นไม่ต้องใช้แรงเยอะ
อันนี้คือในกรณีของคนที่
อืม
ยังไม่สามารถขึ้นขาเดียวได้
ไม่แข็งแรง ดูง่ายอ่ะเนย
อ่าอย่างนี้ใช่ไหม ไม่นะ
ไม่นะ เนยบอกไม่นะ
แต่ว่ามันมีข้อควรระวังก็คือเวลาเราเอาขาเนี่ยมาช่วย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะชอบเท
น้ำหนัก
น้ำหนัก
น้ำหนักไปอยู่ขานั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่ต้องพยายามให้มี
คะ
เดี๋ยวนะ
สมาธิกับ
อืม
ขาข้างที่เราจะใช้งานมันด้วยนิดนึง
ค่ะ อีกข้างหนึ่ง
ตั้งท่าถูกไหมคะ
งอเข่าเข้ามาอีกนิดนึงได้ครับ
ต้องงอเข่า
เออข้างนี้ดูโอเคขึ้นอ่ะ เอาไม่นั่งล่ะเอาไม่นั่งล่ะ <laughs> ยืนขาทำไม
มันเสียวอ่ะมันเหมือนแบบหาเก้าอี้ไม่เจออ่ะ
จริงๆคือเก้าอี้ตัวนี้มันก็อยู่ของมัน มันอยู่ของมันอยู่แล้ว
มันอยู่เฉยๆ
ไม่มีใครดึงเก้าอี้ออก
เฮ้ยมันกลัวจริงนะเนี่ย
นั่งให้ตรง
เอามา
โอเค
โอเคดีขึ้น
ดีขึ้น
โอเค
อ่า
โอเคและนี่ก็คือท่าแรกนะคะคุณผู้ชมก็ไปต่อกันท่าที่2เลยพร้อมยังเนี่ย
นี่แค่ท่าแรกนะ
นี่แค่ท่าแรกใช่
แต่เราจะไม่อยู่ท่าแรกนานเราไปต่อกับท่าที่สองเลยค่ะ
ไปค่ะ และสำหรับท่าที่2นะคะคือท่าอะไรคะพี่อาร์ต
เป็น Single Leg Extension แต่วันนี้เราจะเล่นขาเดียวเป็นหลัก
ค่ะ
ค่อยๆโฟกัสทีละขา
ได้เลยค่ะ อันนี้คืออ๋อนั่งค่ะ <laughs> นั่งค่ะ
โอเคอันนี้เราสามารถกระเถิบ
ค่ะ
ก้นออกมานั่งปลาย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 กระเถิบปลายปลาย
ไป อ๋อ
ปลายปลายเก้าอี้ได้อ๋อให้ยกเข่าขึ้นมาก่อนนิดนึง
ค่ะ
ถ้าทรงตัวไม่ได้สามารถเอามือจับเบาะ
มือจะเปาะได้
หายใจเข้าหายใจออกเตะขาขึ้นมาจนสุดกระดกปลายเท้าไว้นะครับ
ค่ะ
ให้โฟกัสที่กล้ามเนื้อต้นขาให้เกร็งไว้จนรู้สึกถึงบริเวณสะโพกเกร็งไว้แล้วก็หายใจเข้าปล่อยลงมาช้าๆ
โชว์
หายใจออกเตะและเกร็งให้สุด โอเค เนาะอันนี้จะง่ายง่ายนิดนึง
แล้วแบบ
ตอนนี้เหมือนตะคริวกำลังวิ่ง
อันนี้คืออันนี้สำหรับง่ายๆแต่บางคนแบบรู้สึกเบาไปเราสามารถใช้บริเวณของเราอีกข้างหนึ่งก็ได้ แล้วก็ปล่อยห้างไว้อย่างนี้
ค่ะ
ยกหัวเข่าขึ้นมาหัวเข่าซ้ายแล้วก็เตะ
โอ้โห
ข้างนี้
อันนี้คือเพิ่มดีกรีความยากขึ้นใช่ไหมคะพี่อาร์ต
อันนี้ก็คือน้ำหนักขาเราวางเพิ่มเข้าไป
โอ้โห
เนาะ
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
มันก็จะมีหน้าท้องเข้ามาร่วมด้วยนิดนึง
จริง
โอเค
ไม่น่าจะรอดเอาแค่ขาเดียวดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ท่านี้ก็สัก 10-15 ครั้ง
แล้วก็ทำอีก ครบแล้วค่ะ ตอนนี้คือเหนื่อยในมาก
รู้เลยอ่ะว่าเหนื่อยอะไรอ่ะจริงๆ
เหนื่อยใน จริงๆไม่เชื่อลองนั่งเลย
จริงๆก็เชื่อนะ <laughs> ลอง
อย่าเชื่อคนง่ายสิเนยเราต้องลองเอง
เราต้องทดสอบดูเราต้องทดสอบด้วยตัวเราเอง
จริง
หายใจเข้าก่อนกระดกปลายเท้าหายใจออกเหยียดให้สุด เนี่ย ครับ
ถ้าต่อไปเดี๋ยวหนูทำก่อนนะ หนูขอทำก่อน
หรือเนยแบบอยากยกแบบพี่ไหมเผื่ออยากรู้ความรู้สึกว่ามันเป็นยังไง
หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยสงสัยอะไร
อ๋อไม่ใช่ที่สงสัยนะ
ใช่เป็นคนไม่ค่อยสงสัย
และสำหรับท่านี้นะคะก็ต้องทำข้างละ 10 ถึง 15 ครั้งใช่ไหมคะพี่อาร์ต
ใช่ครับ
ใช่แล้วไปลุยกันที่ท่าสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ มาถึงท่าสุดท้ายเลยใช่ไหมคะพี่อาร์ต
ใช่ครับ
ท่าอะไรคะ
เป็น hip abduction ครับก็คือเหมือนการหุบขา
เดี๋ยวนะ หุบขา
หุบขา
ใช่
แค่นั้นเลยเหรอ
หุบขาแบบสบาย
สบายๆครับแต่ว่าเราจะมีแรงต้านนิดนึง
ๆแรงต้าน
ต้าน
ด้วยมือของด้วยการใช้แขนของตัวเราเอง
ของตัวเราเอง
ใช่ใช่วิธีเซตขาก็
กางขา
ประมาณเยอะไปเยอะไปประมาณนี้
ค่ะ เอาเยอะไป
เอามือคอดันบริเวณหัวเข่า
ค่ะ ค่ะ
โอเคพยายามเวลาทำอย่าหลังโก่งนะครับ
ค่ะ
พับสะโพกมานิดนึงยกหน้าอกขึ้น ก็หายใจเข้าหายใจออกบีบโฟกัสที่หัวเข่า ของเราเองพยายามบีบเข้าไป
ค่ะ
ค้างไว้ ครับ10 วิหายใจเข้าออกด้วยครับ
หายใจอยู่กับ
แล้วบีบแรงอีกนิดนึง
ครบแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จริงเมื่อกี้5
ฮะ
วิอยู่เลย
10 วิ 5 วิแล้วไม่เป็น5เลยนะ ไม่รอช้าให้น้องเนยบ้างดีกว่าเผื่อน้องเนยอยากมีกล้ามแขน
รู้แหละว่าเราไม่ขายสวยอะรู้แหละว่าเราไม่ขายสวยอะ อ่ะ
โอเค หนึ่ง สองสามหายใจเข้าออกปกตินะครับพยายามโฟกัสที่หัวเข่าตลอด
ค่ะ
เวลาทำคือตรงเท้าเนี่ยมันจะไม่ได้ขยับเลยมันจะบีบเข้าไปได้บริเวณหัวเข่า
ค่ะ แค่หัวเข่าบีบเข้า
ใช่
แล้วก็มือของเราดันออก
ใช่10 วิยังครับ
10แล้วค่ะ
โอเคพอก็คือ นับเราจะให้ทำเป็นนับวิสักห้าแรกๆไม่ไหวก็5
ค่ะ นับวิ
วิ10 วิ15 วิว่ากันไปทำสัก3 ถึง 5 ครั้ง
ค่ะ
นับเป็น1เซต
แล้วทั้งหมด3ท่านี้เนี่ยเราต้องทำทั้งหมด3เซตใช่ไหมคะพี่อาร์ต
ก็แนะนำ3 ถึง 5 เซต
3 ถึง
ครับ
5 เซตดีกว่าเนาะ
ใช่
โอเค ไหนๆตอนนี้เราก็เรียนทฤษฎีไปแบบจัดหนักจัดเต็มมากใช่ไหมคะน้องเนย
ใช่แล้วค่ะ
พร้อมหรือยังที่เราจะไปปฏิบัติจริงกัน
พร้อมมากค่ะ
ไปค่ะไปลุยกันเลยค่ะ โอ้โห พี่อาร์ตขาเปลี้ยมาก แล้วเมื่อกี้แอบมีนิดนึงก็คือ วิ่งขึ้นมายันนี่เลย
ใช่รู้สึกเหมือนตะคริวจะขึ้น
โอ้
แสดงว่ายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่กล้ามเนื้อยังมีอาการตะคริวขึ้น
แล้วถ้าสมมติคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาไม่ได้มีเบาะเหมือนอะไรแบบเราแบบนี้เขาสามารถนั่งกับอะไรได้บ้างคะ
เก้าอี้ปกติที่ไม่ลื่น
เก้าอี้ปกติก็ได้ ที่ไม่ลื่นด้วย
ที่ไม่ลื่น
ที่ไม่ลื่น
ก็อย่าลืมเซ็ตเก้าอี้กันให้ดีๆเพราะไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีการหงายเงิบกันเกิดขึ้นได้
มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับ
ค่ะต้องป้องกันดีๆนะคะคุณผู้ชมและสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ และในครั้งหน้านะคะแคทและเนยเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปออกกำลังกายท่าไหนหรือทำ activity อะไรเนี่ยติดตามเราสองคนได้ในรายการ Fit ค่ะทางช่อง RUSH Stories
ผ่านกล่อง 3BB กิกะทีวี
ที่นี่ที่เดียวค่ะ